สวัสดีค่ะ พบกับ Channel KAMSING Family โห ในที่สุดคลิปนี้ก็มาถึงค่ะ คลิปนี้บอกเลยว่าเป็นคลิปที่เบสตั้งใจจะทำมากๆ เพราะว่าเป็นคลิปที่เบสตั้งใจว่าถ้าเบสได้ IG กลับคืนมานะคะ เบสจะมารีวิวให้ทุกคนได้ฟังกัน ซึ่งวันนี้นะคะทุกคน เบสได้ IG กลับมาแล้วค่ะประมาณ เบสไม่ได้เล่น IG มา หนึ่งอาทิตย์เต็มๆนะคะอ่ะ อันนี้เบสขอบอกทุกคนก่อนนะคะ คนที่รับฟังอยู่นะคะว่าจริงๆเบสเป็นคนที่ไม่ดูข่าวเกี่ยวกับดาราโดนแฮ็กคนดังโดนแฮ็กอะไรแบบนี้เลยนะคะ มันก็เลยทำให้เราอ่ะไม่รู้มาก่อนว่า เอ้ย เราต้องสังเกตยังไงหรือต้องป้องกันยังไง ซึ่งเบสอยากจะบอกคนดูที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะว่าเออดูคลิปนี้เถอะนะคะ แค่สิบนาทีเท่านั้นแล้วมันจะทำให้แบบคุณปลอดภัยกับแฮกเกอร์หรือผู้หวังร้ายได้นะคะ มันก็จะทำให้เราปลอดภัยมากขึ้น เหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยคือตอนตีสามนะคะ ไม่สิประมาณตีสองนะคะ ก็มี มีอีเมลเข้ามานะคะ ก็เป็นอีเมลแบบนี้เนาะเดี๋ยวบิ๊กจะขึ้นภาพไว้นะคะ ก็มีอีเมลเข้ามาแล้วทีเนี้ยเราก็ไม่ได้เอะใจว่าอีเมลนั้นอะคืออะไรนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเป็นคนที่ไม่ติดตามข่าวสารก็คือจะไม่รู้เรื่องอยู่แล้วว่าอีเมลแบบนี้มันคืออีเมลปลอมนะคะ ก็คือเราก็กดเข้าไปใช่ปะตรงสีน้ำเงินนะคะ ก็คือมันจะให้เราอะ login เข้า Instagram นะคะ เหมือนพอเรากดเข้าไปปุ๊บมันก็จะให้เราอะใส่ชื่อ Instagram แล้วก็ password อะไรแบบนี้นะคะ เบสก็ใส่ไปก็ใส่ชื่อใส่ password ไปนะคะ ซึ่งตอนนั้นเบสก็ใส่ของตัว KAMSING Family ไป เพราะว่ามันก็ขึ้นมาอยู่ใช่ปะว่าฮัลโหล KAMSING Family ใช่ไหมคะ เราก็เราก็คิดว่าเออเป็น Instagram อันนั้นแล้วก็ใส่ไป ความหมายของเมลนั้นอะที่มันบอกว่าเราเป็นละเมิดลิขสิทธิ์อะไรแบบเนี้ย มันหมายถึงว่า IG เบสหรือเปล่า มันอาจจะแบบส่งมาผิด IG หรือเปล่า เบสก็กดเข้าไปอีกตรงสีน้ำเงิน แล้วก็ใส่ IG ตัวเองเข้าไปอีกนะคะ ก็ใส่เบสคำสิงไป ซึ่งเบสอะเอาเป็นว่าเมลส่งมาเมลเดียว แต่เบสอะใส่ไปสอง IG เพราะว่าด้วยความไม่รู้ของเบสนะคะ แล้วก็ด้วยความเออเออของเบส เบสก็ใส่ไปใช่ปะหลังจากที่เราใส่ไปเรายังเล่น IG ได้ตามปกตินะคะ ก็คือถ้าสมมติว่า ใครที่รู้หรือดูคลิปนี้แล้วแล้วเผลอกดแล้วอ่ะคุณรีบเปลี่ยนรหัสผ่านนะคะ แต่ว่าคือตอนนั้นเบสไม่รู้เบสก็ยังไม่ได้เปลี่ยนใช่ปะแล้วสักพักหนึ่งอ่ะมันก็เด้งออกก็คือ IG เริ่มเด้งออก มันก็เด้งออกจาก IG KAMSING Family เด้งออกจากโทรศัพท์เบสก่อน แล้วก็เป็นเบสคำสิงเด้งออก แล้วเบสก็คิดว่าเออจะทำยังไงต่อก็คือโทรบอกเพื่อนนะคะเบสก็โทรบอกเพื่อนที่ชื่อไฮนะคะ ต้องให้เครดิตเพื่อนหน่อยนะรูปเพื่อนขึ้นมา ไฮเนี่ยก็คือนางก็จะเป็นคนที่รู้ใช่ป่ะว่าถ้าโดนแฮ็กต้องทำยังไงก่อนขั้นแรกนะคะทุกคนถ้าเราโดนแฮ็กเราต้องเปลี่ยนรหัสผ่านรหัสผ่านอีเมลรหัสผ่าน Facebook รหัสผ่าน YouTube เปลี่ยนให้หมดนะคะเบสก็เปลี่ยนหมดคือหลังจากที่เบสโดนแฮ็กไปใช่ไหมทุกคนเบสโดนแฮ็กไปตอนตีสามซึ่งคือทุกคนเขาก็หลับกันหมดแล้วเบสก็ไม่กล้าจะรบกวนใครแต่ว่าเบสอะ <laughs> เบสโทรไปหาพี่บี้กับพี่ยีนนะคะก็คือพี่บี้เดอะสกาแล้วก็พี่ยีนเดอะสแน็คนะคะเบสโทรไปหาพี่ๆสองคนนี้แล้วก็บอกว่าพี่หนูโดนแฮ็กอะไรแบบเนี้ยพี่ๆทั้งสองคนน่ารักมากคือตอนตีสามอะทุกคนพี่เขาบอกว่าเออเนี่ยลองทำวิธีนี้ดูก่อนอะไรแบบเนี้ยเขาก็บอกวิธีเบื้องต้นอะไรเงี้ยแนะนำให้แล้วเขาก็บอกว่าพรุ่งนี้เช้าอะเดี๋ยวเขาจะให้คนที่แบบว่า ทำเป็นหรือแบบมีความรู้ด้านเนี้ยติดต่อเบสมาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกให้เบสนอนอะไรเงี้ยแต่พอเบสนอนไม่หลับนะคะวันนั้นอะแล้วแล้วเบสก็วางสายจากพี่บี้แล้วก็พี่ยีนไปแล้วหลังจากนั้นเบสก็แบบนอนคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงใช่ไหมแฟนคลับอะบางคนที่เขาแบบนอนดึกอะเขาก็รู้ใช่ป่ะว่าเบสโดนแฮกเขาก็เลยส่ง วิดีโอที่เป็นน้องมิ้งอะค่ะที่น้องมิ้งเขาเคยรีวิวโดนแฮกอะเนาะ เขาก็ส่งมาให้เบสแล้วก็บอกว่าพี่เบสลองไปทำตามพี่มิ้งดูเบสก็เลยเข้าไปก็เจอของน้องมิ้งว่าน้องมิ้งเขาก็ไปที่ร้านใช่ไหมเบสก็เลยติดต่อน้องมิ้งไปว่าเออร้านที่น้องมิ้งไปอ่ะอยู่ที่ไหนเปิดตอนตอนกี่โมงอะไรแบบเนี้ย น้องมิ้งก็ให้เบอร์ร้านมาก็คือเป็นพี่บุ๋มนั่นเองพอเบสไปถึงอ่ะไปถึงที่ห้างใช่ป่ะเบสก็ไปถึงก็ประมาณเช้าแล้วนะคะก็ประมาณเก้าโมงสิบโมงก็ไปถึงที่ห้างแหละ
ตื่นเต้นอะกลัวไม่ได้
คือทุกอย่างมันใช้เวลานานนะคะในการตรวจสอบใช่ปะก็คือตรวจสอบเรียบร้อยแล้วแต่มันไม่สามารถเอากลับคืนมาได้คือน้องมิ้งอะที่เขาได้คืนวันนั้นเลยเพราะว่าแฮกเกอร์อะไม่รอบคอบแฮกเกอร์น้องเขาคือเหมือนทิ้ง เหมือนแบบไม่ทำลายหลักฐานอะเหมือนทิ้งอะไรไว้บางอย่างแล้วมันสามารถกู้กลับคืนมาได้อะไรเงี้ยแต่ของเบสอะแฮกเกอร์เบสอะคือนางทำลายหลักฐานหมดเกลี้ยงเกลี้ยงแบบคือแบบเบสไม่สามารถทำอะไรได้เลยตอนนั้นอะก็คือแบบโดนยึด IG ไปแล้วตอนนั้นแบบเครียดมากนะทุกคนแล้วก็หลังจากที่เราไปร้านที่น้องมิงแนะนำมาแล้วเนี่ยพี่บี้เดอะสกาก็ให้ทีมงานพี่บี้นะคะทีมงานของพี่บี้ชื่อว่าพี่แชมป์นะคะอยู่ในสตูเดอะสกานะคะก็ติดต่อมาแล้วก็บอกว่าเออพี่แชมป์อะเขาก็จะส่งข้อมูลไปทาง Facebook ให้เพราะว่า Facebook กับ IG อ่ะมันคือเหมือนเจ้าของเดียวกันแล้วนะคะตอนนี้เขาก็บอกว่าเออเขาจะส่งไปบอก Facebook ให้ซึ่งก็ส่งไปบอกแล้ว Facebook ก็ตอบรับนะคะว่าเออเขารับทราบแล้วว่าเราโดนแฮ็กแต่ว่า หลังจากที่เขารับทราบอะเขาก็เงียบไปใช่ปะมันก็เลยทำให้เหมือนกับการกู้แบบนี้มันแบบไม่รู้ว่าจะสำเร็จไหมหรือว่าจะแบบได้ผลไหมอะไรแบบเนี้ยคือมันก็ต้องรอเขากลับตอบกลับมาซึ่งมันก็นานมากเบสรอประมาณหนึ่งวันนานปะก็นานนะทุกคนแล้วเบสก็เลยตัดสินใจอีกอีกอีกขั้นหนึ่งอันนี้เป็นการตัดสินใจที่แบบด้วยความที่เป็นคนคิดมากแล้วนอนไม่หลับอะก็เลยแบบดูข่าวที่ดาราโดนแฮ็กใช่ไหมคะเบสก็ตัดสินใจทักดาราไปสองคนนั่นก็คือพี่เฟรมนะคะแล้วก็พี่จ๊ะจ๋า เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปมาให้เนาะ แล้วทีนี้เบสก็โทรไปหาพี่จ๊ะจ๋าแล้วพี่จ๊ะจ๋าก็บอกว่า ใครคือคนที่แก้ให้เขา คนคนนั้นน่ะคือคนคนเดียวกันที่แก้ให้ทั้งพี่เฟรมแล้วก็พี่จ๊ะจ๋านั่นก็คือพี่นัทนะคะเราจะขึ้นรูปพี่นัทมาให้คือพี่นัทคือคนที่แก้ให้ พี่เฟรมกับพี่จ๊ะจ๋าพอดีแล้วเบสอะติดต่อเขาไปพอดีเบสก็เลยแบบ ขอเบอร์เลยนะคะขอเบอร์พี่นัทพอได้เบอร์มาปุ๊บเขาก็แนะนำว่าให้ไปแจ้งความก่อนเพราะว่ามันก็ต้องทำตามขั้นตอนเบสก็ไปแจ้งความตอนที่ไปแจ้งความก็เป็นข่าวแบบที่ทุกคนได้เห็นกันใช่ปะแล้วหลังจากนั้นนะพอแจ้งความเสร็จแล้วอะเบสก็ไปหาพี่นัทเลยพอไปหาพี่นัทเสร็จแล้วเบสก็ถ่ายใบแจ้งความแล้วก็ สำเนาบัตรประชาชนใบขับขี่พาสปอร์ตทะเบียนบ้าน แล้วก็มีแบบข้อมูลใน IG ของเราแบบว่าข้อมูลเชิงลึกอะค่ะที่ทุกคนไม่เห็นนะมันจะเป็นแบบว่า IG เรามียอด follow แต่ละวันเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยเบสเคยแคปไว้เบสก็เลยมีหลักฐานค่อนข้างที่จะแน่นนะคะเพราะว่าคือก็มีหลักฐานครบทุกอย่างอะ คือพี่นัทเป็นคนดำเนินเรื่องให้นะคะหลังจากที่ไปหาพี่นัทเบสไปหาวันศุกร์ เราก็ได้อีกทีวันศุกร์หนึ่งก็คือครบหนึ่งอาทิตย์พอดีที่ไปหาพี่นัทหลังจากที่เบสได้คืนมาแล้วสิ่งที่เราต้องทำต่อนั่นก็คือเราต้องเปลี่ยนรหัสนะคะ รหัสอะเป็นอะไรที่เบสจะบอกว่าเบสเปลี่ยนบ่อยมากทุกคนคือก่อนหน้านี้เบสมี IG เบสไม่เคยเปลี่ยนรหัสผ่าน IG เลยแต่ตั้งแต่เบสโดนแฮ็กมารู้ป่ะทุกคนจนถึงวันเนี้ยเบสเปลี่ยนเกือบทุกวันอะเพราะว่ากลัวแต่ว่าการเปลี่ยนรหัสมันก็ดีค่ะทุกคนแต่ว่ามันควรจะแบบสามเดือนครั้งสี่เดือนครั้งหรือปีหนึ่งครั้งนะคะไม่ต้องแบบทุกวันแบบเบสนะคะ <laughs> อันนี้เบสกลัวเองเราต้องเปลี่ยนรหัสบ่อยๆอัปเดตรหัสเรื่อยๆนะคะทุกคนมันก็จะทำให้เราปลอดภัยนะคะแล้วก็เอ่อทำรหัสเป็นสองชั้นสองชั้นก็คือเอ่อพอเราใส่รหัสผ่านเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีให้เราใส่ รหัสที่เข้ามาในเบอร์โทรศัพท์ของเราอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นมันก็จะล็อกได้ดีขึ้นสิ่งที่เบสรับรู้มาจากเหตุการณ์นี้ก็คือว่าการโดนแฮกอะมันโดนแฮกได้หมดนะคะไม่ว่าจะโดนแฮกใน IG หรือว่าโดนแฮกใน YouTube หรือโดนแฮกใน Facebook ซึ่งวิธีต่างๆที่แฮกเกอร์ทำอ่ะมันก็เป็นหลากหลายวิธีที่เขาจะแฮกอะถ้าเขาจะเอาอะนึกออกปะถ้าเขาจะเอา account เราถ้าเขาจะเอาชื่อเราอะเขาก็ทำได้ทุกอย่างนะคะและสิ่งที่เบสอยากจะฝากทุกคนนะคะคือเบสอยากจะฝากทุกคนที่โดนแฮกสมมติว่าถ้าใครโดนแล้วดูคลิปนี้นะคะเบสอยากจะบอกว่า เอ่อขั้นตอนแรกก็คือเปลี่ยนรหัสผ่านเมล เปลี่ยนรหัสผ่าน Facebook เปลี่ยนรหัสผ่าน YouTube เปลี่ยนทุกแอปที่ทุกคนที่ที่คุณเล่นนะคะ เปลี่ยนเปลี่ยนให้หมด แล้วก็เปลี่ยนเป็นสองชั้นก็คือรหัสผ่านแล้วก็ใส่เบอร์ตัวเองเข้าไป แล้วมันจะมีข้อความส่งมาที่เบอร์ตัวเอง แล้วก็จะแบบใส่ข้อความเข้าไปอีกอะไรแบบเนี้ย คือมันจะเป็นการล็อกแบบสองชั้นนะคะ เปลี่ยนรหัสผ่านเสร็จแล้วเนี่ย สิ่งที่ต้องทำต่อไปคือ กดเอ่อรายงานใน IG นะคะ มันจะมีให้กด report หรือว่ารายงานนั่นเอง เราก็กดเข้าไปแล้วก็พยายามแสดงตัวตนกับ IG ก่อนด้วยด้วยด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรา ด้วยความสามารถของเราที่เราทำได้ในตอนนั้น คือเราต้องรายงานทาง IG พอเรารายงานทาง IG ไปแล้ว IG เขาจะส่งเมลกลับมานะคะ แล้วเขาก็จะให้ของเบสเนี่ยเขาจะให้ตัวเลขมาแล้วให้เบสถ่ายรูปกับตัวเลข เบสก็ถ่ายรูปถึงถึง เอ สี่ เขียนตัวเลขไปใช่ปะอ่า อันนี้คือขั้นตอนแบบพื้นฐาน basic นะ ซึ่งโอกาสที่จะได้คืนน่ะมี แต่ว่าของเบสดันไม่ได้เท่านั้นเอง ก็คือบางคนน่ะทำแบบนี้ปุ๊บ แล้วส่งเมลกลับไปปุ๊บ IG ให้คืนมาเลย แล้วก็จะกู้ได้เลยทันทีนึกออกปะวิธีนี้คือวิธีเบื้องต้น ทุกคนสามารถทำวิธีเบื้องต้นนี้ก่อน แล้วหลังจากนั้นถ้าสมมติว่าไม่ได้จริงๆนะคะ มันก็จะมีไปที่ร้านไปที่ร้านแบบที่น้องมิ้งบอก หรือไปที่ร้านเดียวกันกับเบสก็ได้ หรือว่าใครแบบรู้จักร้านไหนก็ลองไปดู พี่ที่ร้านเนี่ยเขาจะช่วยเช็คเมลนะคะ เขาจะเช็คเมลทุกอย่างตั้งแต่เราโดนแฮ็กหรือก่อนเราโดนแฮ็กเขาจะเช็คเมลให้หมด และในเมลนั้นนะคะ มันจะมีรายละเอียดของแฮกเกอร์ที่มันแฝงตัวเข้ามา ซึ่งถ้าแฮกเกอร์คนไหนไม่ได้ทำลายหลักฐานอะเราก็จะสาเขาก็จะสามารถใช้เมลแบบเหมือนดึง IG เรากลับมาได้ แต่ว่าถ้าเมลเราแบบแฮกเกอร์แบบทำลายหลักฐานเกลี้ยงแล้วอ่ะวิธีนี้ก็จะไม่ได้ผลแล้ว ลองทำแบบที่เบสบอกก่อน ถ้าไม่ได้จริงๆนะคะ เบสแนะนำให้ไปหาพี่นัท พี่นัทเนี่ยขอให้เป็นกรณีแบบสุดท้ายที่ทุกคนลองแล้วไม่ได้แล้วค่อยไปหาพี่เขานะคะ ไม่ใช่ว่าโดนแฮ็กแล้วไปหาพี่เขาเลย อันนี้มันก็จะรบกวนพี่เขาเกินไป เราก็ต้องใช้วิธีที่แบบเราสามารถทำได้เองก่อน ให้เต็มที่นะคะ แล้วถ้าไม่ได้จริงๆเราค่อยไปหาพี่นัทนะคะ ซึ่งพี่นัทเนี่ยเขาจะอยู่เอ่อที่ศูนย์ราชการนะคะ ตึก B นะคะ ฝั่งเหนือชั้นหก เราขึ้นไปก็จะมีเจ้าหน้าที่เยอะมากมาย แล้วก็บอกว่าเออเราโดนแฮ็กก็จะมีเจ้าหน้าที่ช่วย แต่ว่าของเบสได้พี่นัทมาช่วย ถ้าทุกคนได้เจ้าหน้าที่คนอื่นก็ลองปรึกษาเจ้าหน้าที่เขาก็จะบอก ทุกคนการที่เราอ่ะโดนแฮ็กอ่ะถามว่าทำไมถึงแบบ บางคนอาจจะมองว่าแบบเออโดนแฮ็กก็สมัครใหม่แต่ทำไมเบสถึงสู้ เพราะว่า คือ ทุกแอปพลิเคชันที่เบสเล่นน่ะมันมีทุกคนอยู่ในนั้นหมด อันนี้ถ้าพูดกันตรงๆ ทุกคนคือคนที่ทำให้เบสอะมีรถขับ ทุกคนคือคนที่ทำให้เบสอะมีบ้านอยู่ ทุกคนคือคนที่ทำให้เบสมีเงินจ่ายค่าเรียนหนังสือ มีเงินซื้อของ ถ้าเบสไม่มีทุกคนมากดติดตามหรือมาดูคลิปอะ เบสก็อาจจะแบบ ไม่ได้มีบ้านใหญ่ๆแบบนี้ ไม่ได้มีรถดีๆขับนึกออกปะ คือ ถามว่าเบสเริ่มใหม่ได้ไหมในตอนนั้นเบสเริ่มสมัครใหม่ก็ได้แต่ว่า เบสรู้สึกว่าการเริ่มต้นใหม่มันเป็นเรื่องที่แบบใช้เวลา นานมากกว่าเราจะทำให้ คนมาติดตามเราได้ ก่อนที่เบสจะได้ ทำ YouTube มีคนตามเป็นล้านคนอะ เบสก็ผ่านจุดที่ท้อมาหรือแบบ จุดที่ไม่มีคนดูจุดที่ไม่มีใครกด Subscribe เลยเลยอะคือแบบ คือเบสผ่านจุดนั้นมาแล้วเบสไม่อยากกลับไปที่จุดนั้น <laughs> คือกว่าเราจะได้ยอดมาไม่ว่าจะสิบคนหนึ่งร้อยคนหนึ่งพันคนหนึ่งหมื่นคนหรือหนึ่งแสนคน มันก็มีความหมายหมดอะ YouTube หรือว่า IG หรือว่า Facebook ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะที่มันประสบความสำเร็จอะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะคือแฟนคลับทุกคนคือคนที่นั่งดูเบสอยู่ตอนเนี้ย อีก สิบเปอร์เซ็นต์ คือหน้าที่ของเบสที่จะต้องถ่ายคลิปตัดคลิปหรือทำให้ทุกคนที่ดูเบสอยู่มีความสุขหรือขำไปกับเบสให้เขาคลายเครียดให้เขามีความสุข นั่นคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเบสอะแต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะคือทุกคนอะแล้วมันจะสมบูรณ์แบบได้ยังไงถ้าสมมติ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเบสแบบหายไปถ้าเบสโดนแฮกก็เท่ากับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้หายไปแล้วมันเริ่มจากสิบใหม่ กว่าจะไปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย คือ เบสไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไงไงตอนที่นึกภาพตอนนั้นนะก็เครียดมาก ช่อง YouTube ช่องนี้นะคะช่อง KAMSING Family ก็อยากจะบอกว่า มันจะสมบูรณ์เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ถ้าไม่มีทุกคนอย่างที่บอกเบสแค่ส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะคือคนที่นั่งดูอยู่คนที่กดไลค์อยู่คนที่คอมเมนต์อยู่คนที่กด Subscribe คนที่กด dislike ด้วยซ้ำหรือคนที่ดาวน์โหลดคลิปอยู่นั่นแหละค่ะคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สมบูรณ์แบบมันทำให้ช่องมันสมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นน่ะ เบสก็จะไม่ประมาทแล้วแล้วก็จะรักษาทุกคนเอาไว้ให้อยู่กับเบสแบบนี้นานๆตลอดไปนะคะแล้วก็เรื่องรายละเอียดการแฮ็กมันไม่สามารถเล่าได้ละเอียดขนาดนั้นแต่ว่าคร่าวๆประมาณนี้เนาะก็ถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติม direct มาถามเบสก็ได้นะคะใน IG เบสคำสิงก็คือถามได้เลยถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องแฮ็กเบสสามารถแนะนำได้เพราะว่าเบสโดนมาแล้วเบสก็ไม่อยากให้ทุกคนแบบอยู่ในจุดที่เบสผ่านมาอะไรเงี้ยคนที่ต้องขอบคุณมากๆเลยก็คือพี่นัทนะคะขอบคุณพี่นัทด้วยนะคะพี่นัทนี่คือเป็น อยู่กระทรวงนะคะอยู่ ไอ ซี ที นะคะเป็นเป็นกระทรวงแบบเกี่ยวกับเรื่องนี่แหละ Facebook Instagram อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าเหตุการณ์นี้ทั้งหมดนะคะเบสก็ขอโทษด้วยที่ตัวเบสเอ่อผิดพลาดแล้วก็ไม่รอบคอบนะคะแล้วก็ ก็ไม่อยากจะมาแบบพูดให้แบบเศร้าเนาะเพราะว่าช่องเราก็เป็นช่องแบบอยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มแล้วก็มีความสุขนะคะวันนี้เราก็จะไม่เศร้านะคะทุกคนเพราะว่าได้ IG กลับคืนมาแล้วนะคะก็ไปติดตาม IG กันด้วยนะคะเบสคำสิงแล้วก็ KAMSING Family นะคะก็ กดแล้วแต่ทุกคน <laughs> กดสองอันก็ดีนะ กดสองอันนะคะ <laughs> กดติดตามด้วยนะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจอะไรมาเดี๋ยวเบสจะอ่านหมดเลยนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย